เกษียณหรือว่างงาน คุณสามารถหารายได้จาก 3 ช่องทางนะครับ ข้อแรก คุณโหลดแอปซุปลิตเขียวส้มมานะครับ หรือ X1 คุณโหลดมาดู ถูกที่ไหนซื้อที่นั่นโดยเฉพาะคนกรุงเทพไปง่ายกว่าคนต่างจังหวัดนะครับ ถ้าอีสาน ช้างไทยซุปเปอร์ริชส้ม หรือตัวเทเวลวิกตอรี่นะครับ 2. คุณโหลดแอปของธนาคาร สีเขียว สีฟ้า ซึ่งในนั้นจะมีทั้งดอลลาร์และซื้อทองคำออนไลน์ คุณสามารถที่จะซื้อได้เลย เริ่มต้นที่ 10 เหรียญนะครับ 3. ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าแลกเปลี่ยนซื้ออะไรอะไร คุณโหลดแอป ซื้อทองคำครับ ออนไลน์ ไม่เป็นฮั่วเซ่งเฮงแม่ทองสุก ออนซิรินะครับ หรือ YLG เริ่มต้นที่ 100 บาท คุณก็สามารถที่จะมีช่องทางในการที่หารายได้นะครับ คุณลองไปพิจารณาดูนะครับ แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ